คลิป ปลายปีวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ หลังจาก ลอตเตอรี่ออกไปแล้วอาการก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ งงงมึนๆไปเลย <laughs> เพราะมันไม่ถูกลอตเตอรี่เขาถูกกัน ได้ข่าวว่าเขาถูกกันเยอะ เยอะมาก เมื่อเช้านี้ลุงชัยก็เลยซื้อเลย ตัดสินใจต่อไปนี้ ไม่เอาแล้วไอ้พวกเดินเดินนี่ ซื้อในกระเป๋าตังค์ดีกว่า เอาอยากซื้อกี่ใบตั้งใจแล้วซื้อเลยเลิกนะครับ ครั้งเดียวเลย ก็เช่นเคยคุยไปขายไป เป็นผ้า ทอยกดอกลายโบราณ นะครับเขาเรียกว่าลายแห นี่ลายแห มี เชิงบนกับเชิงล่าง เอาทางไหนเป็นหัวทางไหนเป็นเป็นหัวผ้าเป็นชายผ้าได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันเขาผูกลายมาเหมือนกันดูสิครับซ้ายกับขวาเหมือนกันไหม แต่สีมันเป็นสีเทา มันเป็นสีเทา ใครที่ชอบสีนี้ ผืนนี้มีสี่เมตร ถ้าตัด ได้หนึ่งชุด ถ้าแบ่งครึ่ง เป็นข้างล่างก็ได้เป็นเสื้อก็ได้เป็นเป็นท่อนล่างได้นะครับหมายเลขอะไรเดี๋ยวขอดูก่อน ว่าหมายเลขอะไรกันผิดกันพลาด เจ สามสามเก้าเก้า เขาเรียกว่าลายแห ทางพื้นบ้านเขาเรียกปากกาสนัง ลายแห ราคานะลุงชัยนี่ยังเป็นราคาเก่าอยู่นะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบคูณสองเพราะมันสี่เมตร โดยประมาณนะสี่เมตรโดยประมาณ ยังไม่ปรับขึ้น สวยผิว ผิวสวยเลย เป็นผ้าบางเบานะครับทอดีนะครับดูสิครับ ดูสิ สวยไหมครับ นี่แหละสีเทา อ่ามันก็เลยไม่ค่อยจะสดมันก็เลยไม่ค่อยจะสดใสถ้าเป็นฟ้าก็ไปอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเทาอ่ามันก็เลยดูซึมๆไปหน่อยแต่บางคนเขาก็ชอบนะ วันนี้ก็มีมาสองผืนในคลิปปลายปีสามหนึ่งพรุ่งนี้จะได้อัดหรืออัดคลิปหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า จะได้อัดหรือไม่ได้อัดแต่คิดว่าคงจะได้อัดนะผ้าเรามีตั้งเยอะเดี๋ยวก็เอามาเอามาอัดไปเรื่อยๆ ผืนนี้ ว่าสวยแล้วเดี๋ยวไปดูผืนที่สองสิเป็น ลายอยู่ในยุคอยู่ในสมัยเดียวกัน จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ผืนนี้จะให้ ผืนที่สองที่กำลังจะอัดคลิปให้ดูนะก็ได้อะไรอะไร อ่าเขาเรียกลายตำปั้ว ลายตำปั้วมันมี หลายอย่าง ในลายนั้นที่เขาเรียกรวมๆกันว่าตำปั้วเขาแปลว่าอะไรลุงชัยก็ยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับก็ตอบไม่ได้ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือลายตะขอมันเป็นมีลายดอกไม้ลายแล้วก็ใส่ลาย นาคน้อยเข้าไปนะ ลายตะขอลายตะเกาะลายตะเกาแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ไงลายนาคน้อยหรืองูงูเล็กนะเขาใส่เข้าไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสวยขนาดไหนไหมสวยถูกใจไหมถ้าถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามา นี่ไงครับ ผืนที่สองที่บอกว่าลายตำปั้วเป็นยังไง เห็นไหมครับมีกระนิวอ่ามีลายเนี่ยเขาเรียกรวมๆว่าลายตำปั้วมีดอกไม้ นี่มีตะเกาะหรือตะเกา อ่าอันนี้นะครับ มีดอกไม้ มีมีนาค อ่าแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอันนี้ผมเรียกเหมือนลายแหลายลายลายแหน อ่าลายดอกเล็กๆดอก คล้ายๆคล้ายๆดาวกระจาย แต่ไม่มีไม่มีลายงูงูเล็กงูน้อย ไม่มีอ่าอันนี้ไม่มี ผืนก่อนๆมีแต่ผืนนี้ไม่มี อ่านี่แหละคือ ลายที่แผงออกจากกันจากลายหลัก อ่ามีมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆคนที่ทอผ้ารุ่นนี้เนี่ยน้อยกว่าน้อยนะครับ มีแค่สี่เมตรตอนนี้อยู่ในมือ เออ น่าจะอยู่ประมาณไม่เกินไม่เกินแปดเมตรแต่ผืนเนี้ยสี่เมตรตัดได้เต็มชุดถ้าตัดได้เต็มชุดมันมีเชิงไหมล่ะลุงชัยมันไม่มีเชิง เนี่ย ซ้ายกับขวาบนกับล่างไม่มีนะครับไม่มีมีเส้นคุมลายอย่างเดียว ฉะนั้นกลับหัวกลับหางตัดได้เต็มชุดผ้านี่หนักตึกเลยนะครับหนาตึกเลย หมายเลขอะไร เจ สามสี่หนึ่งสี่ อ่าเขาเรียกตำปั้วโบราณผ้าโบราณลายโบราณนะครับสีน้ำตาล น้ำตาลแบบไหนสีเม็ดมะขามอ่ะ น้ำตาลอมแดง น้ำตาลอมแดงสี่เมตร ไทย ปราบเซียนอันนี้ ผ้าหนักจากแหล่งจากแหล่งที่มีชื่อเลยนะอันนี้ของผ้าของมีชื่อเลยอยากรู้ผ้าที่ไหนลุงชัยราคาเท่าไหร่ อันนี้สามพันสาม ที่สามพันสาม ต่อต่อต่อผืนนะครับ ผืนหนึ่งก็ประมาณสองเมตรโดยประมาณนะ สามพันสาม มาดู ลองมามามาดูกันว่า อยากรู้ว่าอันเนี้ยที่บอกว่า ผ้าเนี่ยของของคุ้มเนี่ยดังเหลือเกินนะบ้านนี้ดังมาแต่ไหนแต่ไร โทรมาถามกันโทรมาคุยกัน อยากรู้อะไรอะไรเป็นอะไร ถ้าเกี่ยวกับเรื่องผ้าพอตอบได้จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็ขอขอติดติดไว้ก่อน ขอติดไว้ก่อน <laughs> นะครับแต่ปีใหม่ละพรุ่งนี้ก็ปีใหม่ละ ปีไหนๆก็เหมือนกันคนรุ่นลุงชัยนี่ไม่ค่อยจะถืออะไรละ นะครับ ถืออยู่อยู่อยู่เดือนหนึ่งถืออยู่สองวันก็คือวันลอตเตอรี่ออก ถ้าถูกก็หน้าสดนะครับ ไม่ถูกก็หน้าแห้งไปตามปกติ <laughs> เป็นเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ แต่ก็ไม่เข็ดนะ ก็ซื้ออีกอ่าก็ซื้ออีกก็ เป็นเป็น น่าจะเป็นคลิป สุดท้ายของปีนี้ นะครับพรุ่งนี้ก็เป็น วันปีใหม่ละ ขึ้นวันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว จะดีจะชั่ว อยู่ที่ตัวทำ อย่าโทษอะไร ดูดวงที่ไหนไม่เท่าดวงตัวหรอกครับ มือสองข้างเนี่ยครับมือสองข้างเนี่ยหัดทำปากให้เป็นมงคล นะครับ ก็จะร่ำก็จะรวยลองดูกันนะครับ สำหรับปีนี้ก็คงจะมีเท่านี้บอกกันสั้นๆนะครับ เป็นปริศนาไปมือสองข้างเนี่ยทำรวย ปากนี่เป็นเมตตา นะครับสายตานี้คอยดูว่าเขาทำอะไรกัน เขาค้าขายอะไรกัน แล้วรวยได้ครับ พบกันใหม่ในปีหน้าในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ